สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนักพัฒกับโนกะ ยูทูป นะครับ วันนี้ ผมได้พูดถึงวิธีการปลูกมะม่วงไปแล้วเนาะนี่ครับต้นมะม่วงผม แล้วผมได้บอกไปว่าพอมะม่วงเรารัด เต็มที่แล้ว พูดถึงพลาสติกนะครับพลาสติกตัวนี้ ที่มะม่วงทาบกิ่งมันจะมีพลาสติกนะครับ เห็นใสๆนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะกรีดออกนะครับ เพราะว่ามะม่วงผมนั้นปลูก มาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว มีหลักฐานนะครับ ตรงนี้ที่ผมว่าผมว่าได้เดือนหนึ่งแล้ว นี่แตกใบอ่อนแล้วอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะกรีดกันเลยนะครับ ทำไมเราต้องกรีดนะครับ กรีดไม้ด้วยนะครับ ที่สาเหตุที่เราต้องกรีดพลาสติกออก เพราะว่าเจ้าพลาสติกตัวนี้ ถ้าเราไม่กรีดออกนะครับ ดูนะครับ ให้มีดกรีดอย่างนี้เลย กรีดไปที่ นี่ แบบนี้ แค่นี้เองนะครับ ที่เราต้องกรีด เพราะว่าถ้าเราไม่กรีด พลาสติกตัวนี้นะครับ จะรัดคอต้นมะม่วงเราอยู่อย่างเงี้ย มะม่วงเนี่ย จะทำให้ตรงนี้เนี่ยที่จะตาย เดี๋ยวพอโตโตไปหน่อยแล้วมันก็รัด มากๆเข้ามันก็จะแบบพลาสติกมันเหนียว ตรงนี้จะหักตรงนี้แล้วก็จะตายในที่สุดนะครับ นะครับ หลังจากที่เรากรีดพลาสติกแล้ว จะเห็นว่ามะม่วงผมแตกใบอ่อน เผอิญแตกใบอ่อนแล้วมีลูกอย่างนี้นะครับ มีลูกออกมาอย่างนี้ด้วย อันนี้นะครับเป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยอีก ข้อหนึ่งไม่ต้องเอาไว้นะครับ หักทิ้งเลยนะครับ สาเหตุที่เราต้องหักทิ้ง เพราะว่าเราต้องการให้ ต้นมะม่วงของเรานั้นใหญ่สมบูรณ์เต็มที่แตกยอด อ่อนนะครับ ไม่ให้ให้แตกช่อนะครับ ครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมกรีดไม้ออกก่อนกรีด พลาสติกที่มัดกับต้นเนี่ยแค่นี้นะครับ เพื่ออันนี้เห็นชัดเลยนะนี่นะครับ ว่าพลาสติกนี่ เดี๋ยวผมแหวกดินให้ดูเลย ชัดๆเดี๋ยวผมจะเอามีดกรีดอย่างนี้เลยนะดูนะครับ กรีดไปนิดเดียวเองนะครับ แค่นี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ จะทำให้มะม่วงไม่ตายนะครับอันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ